สวัสดีค่ะท่านผู้ชม เป็นหยังเฮาจะต้องชำเตยก่อนที่จะนำไปปลูก และส่วนใดของเตยแน่ที่สามารถนำไปชำได้ ชำอยู่ดนปานใดจั่งสินำไปปลูกได้ และสรุปว่าส่วนใดของเตยที่ชำได้ผลดีที่สุด ส่วนใดได้ผลแย่ที่สุดนะคะ เฮามาเบิ่งกันค่ะ คำถามที่หนึ่งที่ว่าเป็นหยังจึงจะต้องชำเตยก่อนที่จะนำไปปลูกนะคะ คำตอบก็คือ เฮาต้องการให้เขาเกิดรากก่อนที่จะนำไปปลูกค่ะท่านผู้ชม ถ้าเฮาตัดมาแล้วเอาไปปลูกเลยโดยบ่มีรากนี่นะคะ โอกาสที่จะรอดนะก็จะมีน้อยนะคะ แต่ว่าถ้าเฮาชำแล้วเขาเกิดราก โอกาสรอดเขาก็คือ 100% เลยนะคะ คำถามที่สองที่ถามว่าส่วนของเตยส่วนใดแน่ที่เฮาสามารถนำเอาไปชำได้ คำตอบก็คือ ยอดเตย แขนงเตย แล้วก็ส่วนของลำต้นของเตยนะคะ คำถามที่สามถามว่าแล้วเฮาสิชำไว้ดนปานใด เฮาจั่งสิเอาไปปลูกได้ เฮามาเบิ่งคำตอบกันค่ะ นี่คือยอดเตยที่ชำไว้1 เดือนนะคะท่านผู้ชม เฮามาเบิ่งว่าเขาสิมีฮากพอที่จะเอาไปปลูกบ่นะคะ 1 เดือนผ่านไปเบิ่งพร้อมกันค่ะ อันนี้ครูหนูเพียรก็เพิ่งเบิ่งเป็นเทื่อแรกนะคะ พร้อมกับท่านผู้ชมเลยนะคะ โอ้โห นี่คือ 1 เดือนนะคะ รากเขาจะมากพอที่จะไปปลูกได้แล้วค่ะท่านผู้ชม บ่ควรเกิน 1 เดือนนะคะ มันสิหลายโพด ถ้าฮากหลายโพดนี่ก็บ่ดี เฮาจะต้องตัดออก เพราะว่าฮากเขาจะม้วนนะคะ มันจะใหญ่บ่ดีนะ จะเจริญเติบโตไม่ดี ถ้ารากเขาม้วนนะคะ ที่นี่มาเบิ่งแขนงเตยนะคะ แขนงเตยนี่ก็ 1 เดือนคือกันค่ะท่านผู้ชมนี่ค่ะ ภาชนะที่กว้างจะดีกว่าภาชนะที่แคบนะคะ รากเตยเขาจะออกได้ดีกว่า เขาจะบ่ม้วนนะคะท่านผู้ชม นี่คือ 1 เดือนค่ะ เอาไปปลูกนี่ค่ะ เดือนหนึ่งนี่บ่มีตายค่ะ บ่มีตายแน่นอนเลย 100% นะคะ นี่อีกกระถางหนึ่งค่ะ พร้อมกันเลยค่ะ นี่ก็ 1 เดือนคือกันนะคะ นี่นะคะ ชำไว้ในฮ่มค่ะ แดดรำไรแบบนี้นะคะท่านผู้ชม นี่ค่ะ นี่อยู่ใต้ฮ่มลำไยนะคะ มีแดดส่องส่ำนี้นะคะ ได้ผลเลยค่ะ ส่วนของลำต้นที่ชำนะคะท่านผู้ชมนี่ค่ะ ส่วนของลำต้นที่ชำ ฮากเขาจะออกบ่ดีนะคะ สรุปแล้ว แต่ว่าก็ยังพอได้อยู่นะคะ นี่มียอดแตกใหม่ขึ้นมาอยู่ค่ะนี่ แต่ว่าถามว่าเป็นที่พอใจบ่นี่ก็โอ้น้อยเกินไปนะคะท่านผู้ชม มันเล็กมันน้อยเหลือเกินนะคะ คำถามที่ 4ที่ถามว่าส่วนใดของเตยที่ชำแล้วได้ผลดีที่สุด คำตอบก็คือ ส่วนที่ชำและได้ผลดีที่สุด มีอยู่สองส่วนก็คือส่วนยอด และส่วนที่เป็นแขนงนะคะ ส่วนที่ให้ผลในการชำแย่ที่สุดก็คือส่วนของลำต้นค่ะท่านผู้ชม ให้รากที่น้อยมากๆเลย แล้วก็เขาก็จะมียอดให้เฮาเพียงเล็กน้อยนะคะ แต่ว่าก็บ่แม่นว่าจะสูญเสียนะคะท่านผู้ชม ถ้าเฮามีเตยหน่อยเฮาก็คอยประคับประคองเอาไปปลูกได้นะคะ คอยประคับประคองให้เพิ่นเจริญเติบโตได้คือกันค่ะ แต่ว่าถ้าเตยเฮาหลายนี่ครูหนูเพียรก็บ่แนะนำให้ชำโดยวิธีนี้นะคะ ถ้าเตยเฮาหลายลำต้นเฮาบ่ต้องเอามาชำนะคะ ตัดถิ่มได้เลย และเงาของเขาเขาก็จะแตกลูกแตกหลานขึ้นมาเองค่ะ ก็จะเป็นแขนงเตยให้เฮาอีกเยอะแยะเลย ดีกว่าเอามาชำแบบนี้นะคะ ค่ะเฮามาสรุปไว้ท้ายคลิปนะคะท่านผู้ชมว่าเฮาจะต้องชำเตยเพื่อให้เตยเกิดรากก่อนที่จะนำไปปลูกนะคะ ส่วนที่สามารถนำไปชำได้ก็คือยอดเตย แขนงเตย แล้วก็ลำต้นของเตยนะคะ ชำอยู่ประมาณ 1 เดือนค่ะ เฮาก็สามารถเอาไปปลูกได้เลยค่ะ ฮากเขาจะแตกออกมาเยอะแยะเลยนะคะ โอกาสที่จะเกิดก็คือ 100% เลยค่ะ ส่วนใดของเตยที่นำไปชำแล้วจึงจะได้ผลดีที่สุด คำตอบก็ออกมาชัดเจนนะคะว่ามีอยู่สองส่วนก็คือส่วนยอด และส่วนที่เป็นแขนงนะคะ ส่วนที่ให้ผลในการชำแย่ที่สุดก็คือส่วนของลำต้นค่ะท่านผู้ชม ค่ะท่านผู้ชมคะ ถ้าชอบใจคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ให้ครูหนูเพียรหน่อยเด้อค่ะ ถ้าเห็นว่าดีมีประโยชน์ก็อย่าลืมแชร์ไปให้ผู้อื่นเบิ่งนำนะคะ อย่าลืมกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ครูหนูเพียรหน่อยเด้อค่ะ อย่าลืมกดกระดิ่งค่ะท่านผู้ชม เพื่อรับสิ่งใหม่ๆ เทคนิคใหม่ๆจากฮั้วจากสวนของครูหนูเพียรอยู่เป็นประจำ ขอบคุณที่ติดตามนะคะ สวัสดีค่ะ